สวัสดีจ้าจากสมพรเมธีสกุลกาญจน์นะคะ นี่เลยลูกแดงๆนี่น่ากินนะคะ แต่รสชาติเปรี้ยวมากเลย วันนี้สมพรนะคะจะมาเก็บ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ไปต้มนะคะ เพื่อที่จะนำมา ทำน้ำกินนะคะ นี่เราก็เลือกเก็บ ลูกที่มีสีดำนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ จะมีรสชาติที่ เปรี้ยวมากเลยนะคะ ยิ่งถ้ากินสดๆแบบนี้นะคะ รับรองขายทิ้งไม่ทันเลยนะคะ นี่ก็จะเก็บไปทำน้ำนะคะ เราก็เลือกเอาลูกสุกๆนะคะ ก็สังเกตผลที่มีสีออกแดงดำๆนะคะ นี่เลยเราก็คัดออกมานะคะนำไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะจะมีฝุ่นละอองติดอยู่เยอะมากเลย ช่วงนี้กำลังออกลูกเต็มต้นเลยนะคะ มากมายเลยนะคะ แถวบ้านสมพร อันนี้เราก็ได้ลูกสุกแล้วนะคะนำมา ใส่หม้อเลยนะคะ เติมน้ำลงไปนะคะ ประมาณ1 ลิตรนะคะ หรือเราจะไม่นำไปต้มก็ได้นะคะ เราจะนำมาคั้นก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้นะคะคือน้ำที่สมพรคั้นนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะคั้นก็สามารถที่จะนำไปต้มได้นะคะ นี่ก็คั้นบีบแบบนี้นะคะ ควรจะใส่ถุงมือนะคะ อันนี้สมพรไม่ได้ใส่ถุงมือ นะไอ้สีแดงๆนะคะ มันจะติดมือแล้วก็ ล้างออกยากนะคะ อันนี้เป็นวิธี บีบคั้นนะคะ แต่ถ้าต้มก็จะง่ายขึ้นนะคะ นี่เราก็ได้น้ำแล้วนะคะ สีแดงสดใสเลยนะคะ เราก็จะนำมากรอง จะใช้กระชอนก็ได้นะคะ หรือจะใช้ผ้าบางก็ได้นะคะ กรองเอาแต่น้ำแล้วก็เอากากทิ้งไปนะคะ การทำก็ไม่ยากนะคะ คั้นเอาแต่น้ำแล้วก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ เราก็จะได้ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ก็จะมีชื่อ เรียกนะคะ ก็อย่างเช่นน้ำแดง หรือบางพื้นที่ก็จะเรียกว่ามะนาวไม่รู้โฮ นี่นะคะ เติมน้ำตาลลงไปนะคะ เอาตามใจที่เราชอบนะคะ หวานน้อยหวานมาก ก็ใส่ลงไปนะคะ เติมเกลือลงไปนิดนึง แต่อันนี้สมพรไม่ได้เติมนะคะ เราก็ใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ ชอบหวานน้อยเราก็ใส่น้อยนะคะ แต่มะนาวโห่นี้จะออกรสชาติที่เปรี้ยวมากๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวเกิน ก็เติมน้ำตาลเยอะลงไปหน่อยนึง ใส่เกลือนิดนึงนะคะ นี่น้ำสีสวย น่ากินมากๆเลยนะคะ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นี้นะคะ ถ้าบ้านใครมีใบเตย ก็นำใบเตยนะคะมา ต้มรวมลงไปด้วยก็ได้นะคะ เราก็จะได้กลิ่นหอมของใบเตยนะคะ แต่วันนี้สมพรไม่มีใบเตยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนำมาดื่มได้เลยนะคะ น้ำต้มมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ น่ากินด้วย มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ก็เป็นผลไม้ที่ได้รับความสนใจจากผู้ที่รักสุขภาพเป็นอย่างมากนะคะ ในวงการแพทย์นะคะก็ได้วิจัยออกมา พบว่ามีสรรพคุณทางยามากถึง 50 อย่าง 50 ประการนะคะ แม้จะนำไปใช้รักษาโรคหรือรับประทานควบคู่กับยาแผนปัจจุบันนะคะ ก็จะได้ผลที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ทั้งเบาหวานภาวะเป็นพิษต่อตับนะคะ อาการท้องเสีย อาการไม่อยากอาหารนะคะ แผลในปากแล้วก็แผลไหม้นะคะ อีกทั้งทางวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ยังพบว่า มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ก็อุดมไปด้วยสารที่มีประโยชน์หลายชนิด เช่น สารต้านการอักเสบ สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ นี่เลย ถ้าเราไม่กินแบบสดๆแบบนั้นนะคะ เราก็นำมาใส่น้ำแข็งแช่เย็นแบบนี้นะคะ ก็จะได้รสชาติที่ หวานๆเปรี้ยวๆ ใส่น้ำแข็งลงไปก็จะเย็นชื่นใจมากๆเลย โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนก็ลองนำมะม่วงหาวมะนาวโห่มาต้มน้ำกินกันนะคะ บ้านใครมีก็ลองนำมาทำดูนะคะทำก็ไม่ยากนะคะ นี่หวานเย็นชื่นใจด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ยังมีสรรพคุณช่วยต้านเซลล์มะเร็งได้ด้วย ต้านการอักเสบแล้วก็ยังช่วยบำรุงหัวใจ ป้องกันตับอักเสบนะคะ นี่ผลดกมากๆเลย โดยเฉพาะนะคะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นี้จะมีหนามแล้วก็มียางสีขาวๆนะคะ เพราะฉะนั้นการเก็บก็ต้องระมัดระวังยางด้วยนะคะ อาจจะแพ้หรือจะทำให้ระคายเคือง ต่อผิวได้นะคะ ลูกสุกๆแบบนี้เลยบีบสังเกตนิ่มๆนะคะ สามารถที่จะนำไปต้ม ก็จะให้ได้ผลดีมากขึ้น น้ำก็จะมีสีแดงสดใสนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆ ส่วนคลิปหน้าสมพรจะมีพืชสมุนไพรชนิดไหนมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า